ตุงตุง ตุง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 ซาหัวซาหัวตุงซาหัวซาหัวเมื่อกี้แปลว่านะครับนี่คืออยู่ใน map น้องตุงน้องตุงนะครับสามารถอัปเกรดตัวเองได้โดยการตีแอปเปิลแล้วก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆใช่ครับนี่คือ map ที่ผมเคยเล่นไปแล้วนะมันเป็น map คาปิบาร่าแต่รอบนี้เป็นน้องตุงแทน <laughs> ทำไมกลายเป็นตุงเนี่ยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าน้องตุงของเราเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแอปเปิลเนี่ยเลือดเขามีอยู่5นะท่านผู้ชมตีซิ <laughs> ลดทีละ1ครับอ่ะตีไหมอันนี้เพิ่มเสียงมา
Trallallero trallallà.
ยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> No ทาราเลโอทาราล่านะครับ damage เนี่ยเขาจะมากกว่าน้องตุงตัวต่อไปนี่ตัวอะไรเราจะได้คำตอบนะครับเมื่อเราฟาร์มได้เก่งขึ้นอ่ะตอนนี้ damage 2รู้สึกว่ามันจะช้าไปเรามาดูกันหน่อยนะครับร้านค้า <laughs> มันจะมีอะไรบ้างที่จะอัพน้องตุงน้องทาราเล่น้อง brainrot มีม <laughs> ที่เห็นคร่าวๆเนี่ยที่ผมว่าคุ้มๆนะจะเป็นเจ้าตรงนี้ครับเขาคือ Exclusive Pack นะท่านผู้ชมและก็รู้สึกว่ามี Starter Pack ที่จะให้น้ำยามาด้วยอ่ะมาก่อนเลย199 Robux ได้มา3ขวด กำลังเล่นพอดีพอดีแบบอร่อยหอมปากหอมคอแล้วก็ตรงนี้นะครับแพ็คแบบ Infinity ได้มาตั้ง2ตัวนะครับท่านผู้ชม ราคาเริ่มต้นเนี่ย399 Robux ยังไม่เท่ากับน้องแมงมุมนะครับที่อยู่ในนี้ซึ่งแมงมุมนี่คุ้มมากๆนะฮะท่านผู้ชมก็เลยตรงนี้จะคุ้มกว่าถ้าเราซื้อ Robux นะครับเราซื้อมาได้มา2ตัวด้วยนี่แล้วก็น้ำยาโอ้เพียบเลย <laughs> อันนี้โอ้ อันนี้700กับอันนี้100กว่าน่าจะประมาณนี้ก็น่าจะไปได้ไกลเลยครับสัตว์เลี้ยงเราใส่ได้เท่าไหร่นะครับผมจะซื้อสัตว์เลี้ยงเท่าที่มันใส่ได้นะฮะส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับเขาอยู่ตรงไหนตรงนี้หรือเปล่ามีวิกินะครับเพชรอ๋อนี่คือเวลนะครับที่เราจะอัพได้นี่ไงมีสัตว์เลี้ยงเราใส่ได้ทั้งหมด3ตัวละครบวก1บวก2 250 Robux มา250 Robux มาหน่อย โอเคเรียบร้อย <laughs> ลองดูซิเป็นไงบ้าง แต่ก็มี relic ด้วยนี่ไอ้นี่คือ starter pack ท่านผู้ชมเราใส่ได้ไอเทมมีอะไรให้เปิดไหมมีนี่จะออกมาเป็นอะไรเข็มขัดเอาละ เข็มขัดเพิ่มมา10 damage อันนี้เพิ่ม50 damage กับ EXP 50โอ้พลังคนละโยชน์กันเลยนะเอาละผ่านไปแป๊บเดียวเรามีสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีก5คน <laughs> ตอนนี้วงกลมเรียบร้อยไปเรามาดู damage ล่าสุดกันดีกว่าว่า damage เราเท่าไหร่แล้วมีน้อง chicken น้องไก่มี น้องวัวอาตีวัวหน่อย
Bombardiro crocodilo.
Damage สูงอยู่เมื่อกี้ปรือปรือปะติม
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
น้องปรือปรือปะติมอันนี้น้องลาลีลาลีลาลีลานี่ใช่ไหม
Brr brr patapim.
ได้เลยครับได้ปรือปรือปะติมมาแล้วครับอันนี้
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
50,000 ได้ดิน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 ดุนมาครับดินดินดินดุน <laughs> มีบอสไหมเนี่ยแบบนี้รู้สึกว่าเวล8เนี่ยจะไปเมืองถัดไปได้นะครับนั่นคือหนีจากเมือง tung tung ปาร์คโอ้โห tung tung เขามีชื่อด้วยนะ <laughs> มีชื่อเมือง tung tung ปาร์คซะด้วยอ่ะตัวที่เก่งที่สุดน่าจะเป็นเจ้าลาลิลาลิลาลิลานะ <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย โอ้เริ่มฟาร์มยากขึ้นครับ อ๋อลืม buff อันนี้เลยลืม buff น้ำยานะครับใส่น้ำยามาหน่อย1ขวด2ขวด3ขวด1ขวด2ขวด3ขวดนะประมาณนี้
Lirili larilà.
<laughs> เป็น ช้างลาลิลาลิลาเป็นช้างกระบองเพชรนั่นเองโอ้แต่ <laughs> โมเดลคือเหมือนเลยนะ <laughs> เหมือนมากเลยโอ้ยใครสร้าง damage 140,000แล้วเหรอ damage เรา140,000แล้วครับ ทีเดียวคือซีมองเท่งหมดเลยนะอ่ะตีไปตีปรือปรือปตติม
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
เรียบร้อย ปิ๊บปิ๊บป๊อปป้าปิ๊บปิ๊บเป๊ะเป๊ะขาไม่เท่ากัน <laughs> ขาข้างหนึ่งเตะเป็นมนุษย์ข้างหนึ่งเป็นนกพิราบ เอาเข้าไปโอ้โห damage เกือบล้านอะไรเนี่ย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย เวล8แล้วครับไปหนีออกจากเมือง tung tung ได้ครับไปยังเมืองอะไร เมือง Brainrot City ครับ <laughs> เลือดเท่าไหร่แล้วครับอันนี้เป็น red panda เจ้าและคุณแดงและคุณแดงมีขยะ trash ยังตีได้ครับ
Bombombini Gusini.
บุมบุมบีนี่คูซี่นี่ครับตอนนี้ <laughs> จะไปได้ไกลแค่ไหนโอ้มี rebirth ด้วยครับอ่ะ rebirth หน่อยแล้วกันเพราะว่าอ้าวเวล11โอเคไม่เป็นไรอันนี้เป็นคอกโตฮิปโปโปเตมัส ตีสิโอ้
Boneca Ambalabu.
โอ้เขาตีผมกลับได้ด้วยเมื่อกี้เพิ่งเห็นโอ้เลือดเราโอ้โหเลือดเราเหลือน้อยเลย
Cravellino Cecici.
ตัวอะไร <laughs> เฮ้ย วัวคอน โอ้นี่ผมเคยเห็นนี่คือลาเวคาสตูโนสตูนดิท่า มาสู้กันหน่อยเอา <laughs> ตีทีเดียวหายไปเลยเหรอ
La vacca Saturno Saturnita.
นั่นไงผมได้มาแล้วครับ <laughs> วัวดาวเสาร์นั่นเองอ่ะ rebirth หน่อยเดี๋ยวเรากลับมาตรงวัวดาวเสาร์ไหน rebirth เป็นไงเอากบล้อไปเข้าไปข้างในครับ มีแสงออกมาครับเหมือนเพชรซิมอยู่เหมือนกันนะ rebirth อันนี้ แล้วไงเอากลับมาเป็นอันนี้ใหม่แต่ว่าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม
Trallallero trallallà.
<laughs> ได้ EXP เร็วขึ้น2เท่าแล้วก็เก่งขึ้น 50% โอ้โหแป๊บเดียวครับ
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
แป๊บเดียวเวล8อ่ะไป
Bombombini Gusini.
มุมมุมบี้นี่กูซี่นี่
Boneca Ambalabu.
นี่เจ้า
Cravellino Cecici.
โอ้โหมันเวลขึ้นรัวมากแล้วชม rebirth เสร็จ
La vacca Saturno Saturnita.
แป๊บเดียวมาอันนี้แล้วมาใหม่ ตีทีเดียวได้แล้วครับเรียบร้อยเวลเท่าไหร่อันนี้เวล15ไปหนีออกจากเมือง Brainrot City <laughs> ทำไมต้องหนีด้วยเนี่ยเราก็เป็น Brainrot City อยู่เนี่ยเราก็เป็นเจ้าตัว brain rot อยู่ <laughs> โอ้โหแล้ว Robux เพียบเลยนะ <laughs> พอแล้วพอแล้ว Robux แค่นี้ก็พอแล้วเอาละมา
Ganganzelli Trulala.
กันเซริทูล่าล่ะ <laughs> ยีราฟส้มอ่ะ <laughs> ใครคิดขึ้นมาเนี่ยยีราฟส้มโอ้เวลขึ้นยากมากตรงนี้ เวลขึ้นยากมากๆ <laughs> เวลขึ้นยากมากผมว่าต้องตีบอสอย่างเดียวแล้วตีบอสเนี่ยเพิ่มมานิดเดียวเองโอ้ อะไรเนี่ย <laughs> มีตัวที่เก่งกว่านี้ไหมโอ้ทำไมเวลมันเพิ่มยากอย่างนี้ตรงนี้มี XP พุ่งมาเพิ่มเราซื้อมาครับ น่าจะช่วยมากขึ้น ลองตีบอสดูหน่อยว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ไม่ได้บอกด้วยนะ มันช่วยอยู่นะครับโอ้ต้องตีสักพักนึงเลยมี quest อันนี้อะไรมี quest โอ้ให้อันนี้ให้2ล้านนี่คืออะไรครับเนี่ย อ๋อให้อันนี้ครับให้เลเวลแต่ว่าเลเวลเรา100 กว่าล้านนะหัวจะอัปเกรด ยากมากเลยตอนนี้ไก่ OP มีไก่ OP ไก่ OP เนี่ยดูซิว่า OP หรือเปล่า 3.5 <laughs> เรามีอยู่750โอ้ย <laughs> นี่ถ้าไม่ได้เติมนี่ หน้ามืดเลยนะ
Raccuni kuni kuni watermeloni.
รักคุนิคุนิด แวร์ watermelon และคูณอยู่ในแตงโมครับ <laughs> หนีออกจาก city brainrot brainrot city ดีกว่าไม่เอาแล้วเราไม่เอาแล้ว tung tung ผมไม่อยากเจอ tung tung ตันเลวตันล่าสู่ความเวิ้งว้างตัวอะไรนะ <laughs> ก็ซิล่าสัตว์เลี้ยงใน map นี้นะครับด่านที่3เนี่ย200ล้านเลยนะเดี๋ยวถ้าเก็บได้ลองสุ่มดูอุ้ยอึดมากท่านผู้ชม100ล้านแล้วครับตัว100ล้านเลยโอ้โหเลเวลคือแบบเหนื่อยมาก <laughs> เวลคือแบบ โอ้สูงสุดคือ22เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้เนี่ยเราถึงไหนแล้วมันจะบอกอยู่นะครับอ้าวนี่ด่านสุดท้ายแล้วก็คือด่านต่อไปนี่คือ Secret ครับท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะฟาร์ม
Il cacto ippopotamo.
โอ้ผมเป็นในตัวนี้แล้วเย้ <laughs> กระบองเพชรแฮปโปฮิปโป
Il sacro cabrospaghetti mistico.
<laughs> แพะงูอ่ะงูแพะมาครับพร้อมแล้วนี่น่าจะสู้ได้แล้วนะโอ้มาไวเหมือนกันนะท่านผู้ชมพลัง Robux ครับ <laughs> คือถ้าไม่มี Robux เกมนี้แบบ <laughs> โอ้โหเป็นเกมที่เหนื่อยมากเลยนะผมว่าโอ้ โหเลเวลเพิ่มน้อยมากโอ้ เมื่อไหร่จะเวล22เนี่ยโอ้โหยากมากอันนี้อ่ะเจ้ากอซิล่าตัวนี้เสร็จน่าจะเวล18 <laughs> นานมาก
Pengu pengu penguino, cocosino.
เป็นเพนกวิน เพนกวินโคโคซิโน่ครับเล็กสีเวลท่านผู้ชมเราได้มา200ล้านท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงด่านสุดท้ายกันหน่อยจะเก่งแค่ไหนนะครับเก่งกว่าเจ้าตัว Robux หรือเปล่าเปิดมา ปึ๊บปึ๊บ โอ้เจ้าตัว 18% เป็น rare ครับอันนี้ มาน่าจะ200กว่าใช่ไหม56 โอ้โห สู้สัตว์เลี้ยง Robux ไม่ได้เลยครับ โอ้โห นี่ถ้าไม่ pay to win นะแพ้แล้ว pay to win จริงๆครับเกมนี้อ่ะเหลือสีเวลดูสิเวลจะเพิ่มขึ้นเยอะไหมโอ้โห เพิ่มขึ้นทีละ5ครับท่านผู้ชม โอ้โหนานแน่ๆเลยอันนี้นานแน่เลยอ่ะผมขออนุญาตฟาร์มสักชั่วโมงนึงแล้วกัน เปิด buff ครับ buff ละEXP เปิด buff EXP ให้หมด แล้วก็เปิดเงินด้วยอ่ะ
Coco Fanto Elefanto.
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมเป็นอะไรไปแล้ว นั่นคือเจ้าโคโค่แฟนทู elephant <laughs> ช้างมะพร้าวเนี่ยนะ โอ้โห แล้วตีไม่เข้าเลยครับ โอ้โห Secret หรือว่าเมืองต่อไปเนี่ย ฟาร์มแบบทั้งปีอ่ะ <laughs> เนี่ยดูไม่เพิ่มเลย อันนี้แค่เวล19นะครับ ถ้า22นี่คือหมดหวังเลย ผมไปดูช่องอื่นมา 5 คิว <laughs> มันไม่มีทางได้เลยครับเวล22มันไม่มีทางเลยครับ โอ้โห ตัวเลขมันเกินไปมาก เกินตัวเลขมันไปแล้วครับ <laughs> ตัวเลขมันหลุดโลกไปแล้วอ่ะมาฟังเสียงดีกว่า กดแล้วมันจะมี เสียงด้วยท่านผู้ชม
Tung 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 sahur.
คลิปนี้ประมาณนี้ครับ
Trallallero trallallà.
Bombardiro crocodilo lirila
Scimpanzini bananini. Wa wa wa.
ma din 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 dun.
Coco Fanto Elefanto.